จุดแข็งน้องอุ๋งอิ๋งที่ให้ความดัง ยังไปต่อได้ยาวๆนะครับ จุดแข็งมีอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยว ลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติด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 ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวตามกันมาสามปีแล้วเนาะ <laughs> เดือนสิ้นเดือนนี้จะครบสามปีของลุงนะครับ พอลุง ทำคลิปหลังจากน้องเข้ามาอยู่ในวงแล้วประมาณเดือนเศษๆหรือสองเดือนแล้วประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่มาติดตามช่องลุงด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยความห่วงใยนะ การ มีแว่นตาดีๆสักอันหนึ่งเนี่ยมันก็ อยู่ตามต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าที่เราไปดูทั่วๆไปมันก็เป็นแบบเนี้ย เข้าใจได้อยู่มันหายากนะ เนี่ยทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้เลนส์พลาสติกกรอบๆหกสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวแตกเดี๋ยวหักนะครับ หาของดีมีคุณภาพใช้ยากนะ บังเอิญลุงใช้ของดีมีคุณภาพตั้งแต่ หลายปีแล้วครับใช้แล้วมันดีจริงๆเลยมาบอกต่อมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแว่นที่ลุงใช้เนี่ยเป็นแว่นกรองแสงนะครับเห็นไหม มีตัวกรองแสงอย่างดีเลยเป็นเลนส์กระจกแท้ใสแจ๋วกรอบโลหะอย่างดีเลยนะครับ แข็งแรงทนทานเมื่อเทียบกันแล้วในคนละอันคนละอย่างเลยอันนี้ขา เป็นสปริงใส่ได้ทั้งหน้าเล็กหน้าใหญ่ ใส่แล้ว เข้ากันหน้านะแต่อันนี้ขาแข็งมากยิ่งเจ็บหนีบมากใส่หนีบแล้วเจ็บด้วยนะ เปลี่ยนซะลองเปิดใจใช้ดูแล้วจะเข้าใจว่ามันดีจริงลุงไม่ได้พูดเวอร์พูดวังนะไม่อยากจะถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี ไม่แนะนำกันเพราะมันดีนะเปลี่ยนที่นี่เลย ศูนย์ เก้าสอง แปดหนึ่งห้า แปดสามสองหกนะครับอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง ห้า แปด สาม สอง หกนะครับ อันนี้หกสิบ เจ็ดสิบนะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้หนึ่งเก้าเก้า บวกค่าส่งสี่เก้าทนมากนะครับลุงใช้มาสี่ปีแล้วอันนี้ ลองเปิดใจใช้ดูนะครับ อีหลานะหรือน้องอิงเพชรบ้านแพงนะอยู่ได้มาสามปีโดยที่ กระแสหน้างานนะต้องบอกกระแสหน้างานพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไม่ตกหล่นเลย งานจ้างงานคอนเสิร์ตหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกสาวไปแสดงคนจะแน่นนะ เหตุที่เป็นแบบเนี้ยมีเรียกจุดแข็งภาษานักธุรกิจหรือภาษา คนที่ทำสื่ออะไรมันมีจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละคนอยู่แต่น้องอิงที่ยังอยู่ยาวอยู่ยืนได้มาจากปัจจุบันเนี่ยมีจุดแข็ง สี่ห้า ข้อนะจุดแข็งข้อแรกเลยที่ น้องอิงอยู่ยาวอยู่ทน แล้วก็ เขาเรียกปังได้มาขนาดนี้แล้วก็หน้าเวทียังแน่นอยู่ข้อที่หนึ่งคือ การมีโซเชียลมีเดียของคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองของบอสโจเองและของ คนที่ ยูทูบเบอร์สายนอกหรือ อินฟลูเอนเซอร์สายนอกที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องมียังเยอะอยู่ ยังเยอะอยู่และทำต่อเนื่อง ก็เลยทำเป็นจุดแข็งของ น้อง อันดับต้นๆเพราะว่าถ้าอินฟลูเอนเซอร์หายไป ข้อมูลในโลกออนไลน์ของน้องจางไปไม่มีใครทำข่าว กระแสก็จะลงแล้วก็ไม่มีคนรู้จักก็ค่อยๆหาค่อยๆหายเหมือนกับ นักร้องหมอลำคนอื่นๆหรือนักร้องศิลปินคนอื่นหรืออย่างเช่นที่เราดูรายการดังๆอ่ะ ดังมาแป๊บหนึ่งก็ค่อยๆจางแล้วก็หายไปนะครับ ในหลายๆแต่ลูกสาวนี่ไม่หายเพราะยังมีข่าวในวงการ หมอลำให้เราติดตามแล้วให้ดูอยู่ ในโลกโซเชียล ต่างๆทุกทุกแพลตฟอร์มอาจจะไม่แรงเหมือนสมัยต้นๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันจะแรงกลับมาอีกครั้งก็ต่อเมื่อเพลงใดเพลงหนึ่งของน้องปังดังขึ้นมาเหมือน ใหม่พัชรีใช่ไหมเอาเพลงโน้นเพลงนี้มาร้องก็ดังตอนนี้ก็มาดังเพลง สาววังวังสะพุงอีกใช่ไหม ทุกคนเอาไป cover ท่าเต้นกันเยอะแยะมากมายนี่แหละคือการที่มายืนในสื่อโซเชียลแล้วก็มีกระแสของเพลงมันจะ ยกระดับเราไปอีกระดับหนึ่งลูกสาวก็เช่นกันนะครับอันนี้คือข้อแรกคือมี สื่อโซเชียลที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องยังเยอะอยู่มันเลยกระแสมันยังไม่หาย ไม่หายนะครับ จุดแข็งของน้องข้อที่สองที่ทำให้น้องอยู่ยืนอยู่ยาวนั่นคือฐาน เอฟ ซี ของน้องอ่ะ จากการวิเคราะห์หลายๆช่องเอาช่องลุงเป็นหลัก คือฐาน เอฟ ซี ของน้องอิงเนี่ยเป็นคนสูงวัยซึ่งมีเวลาว่างเยอะ แล้วก็มีศักยภาพคือมีมี องค์ประกอบของชีวิตพร้อมอะพร้อมเปย์พร้อมช่วยพร้อมโน่นนี่นั่นพร้อมดัน นี่คือผู้สูงอายุเยอะซึ่งช่องลุงเนี่ยคนอายุสี่สิบห้าถึง ขึ้นไปสี่สิบห้าขึ้นไปประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต่ำกว่าสี่สิบห้า อนุมานได้ว่าช่องอื่นๆก็คล้ายๆลุงนี่แหละก็คือคนที่ติดตามดูน้องอะอายุเยอะเมื่ออายุเยอะก็มีเวลาว่างดูมีเวลาโน่นดูว่ารักใครแล้วรักจริงคนแบบเนี้ย ก็จะทำให้กระแสหรือความปังความดังของน้องก็ยังคงอยู่นะครับอันที่สองคือ เอฟ ซี ฐาน เอฟ ซี แน่น จากอของเก่าที่เก็บไว้นานก็ยังแน่นอยู่สังเกตได้จากมาไล่หน้าเวทีคนไปหน้าเวทีนะครับ จุดแข็งอย่างที่สามที่ ทำให้น้องอิงยังปังแล้วก็ยังอยู่ในกระแสอยู่ใน เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ก็คือจุดแข็งของนางคือนางเป็นคน ติดดิน เป็นคนบ้านๆเป็นคนธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งชีวิต ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนปกติ แล้วก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้เวอร์วังอลังการก็เลยเป็นจุด เป็น story ที่ทำให้คนน่ารักสนใจอ่ะ สนใจอยากจะเข้ามาดูอยากจะติดตามอย่างอย่างสม่ำเสมอถึงแม้โซเชียล ต่างๆมันไม่ค่อย feed เหมือนสมัยก่อนแต่ก็ยังมีลูกค้าประจำหรือยังมีคนดูฐานแฟนคลับประจำประจำเข้ามาดูตาม วงรอบนอกจากนานๆถึงจะมีกระแสของ โซเชียลดันช่องไปปังนู่นปังนี่นะอีกครั้งหนึ่ง สามข้อแล้วข้อที่สี่นะครับ ที่ทำเป็นจุดแข็งของน้องอิงที่ทำให้น้องอิงอยู่นานอยู่ทนและก็ มีกระแส นะ กระแสไม่หายแต่ตกไม่ตกกระแสไม่หายแต่ตก ข้อที่สี่คือเรื่องการ เขาเรียก ร้องการรำน้ำเสียง ยังมีเสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงเป็นมนมนสะกดนะครับ ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ฟังแล้วฟังอีกฟังซ้ำทุกรอบก็ช่อง สาวน้อยเพชรแพงช่องเสียนนท์ก็ถ่ายวนๆในการ หน้าเวทีก็ยังซ้ำๆเพียงแต่เปลี่ยนสถานที่เพลงก็อาจจะ ซ้ำๆบ้างแต่คนฟังก็ไม่เบื่อก็อยากจะเห็น ลีลาการร้องเสียง นะอย่างเพลง อะไรอะ อะไรสิบแปด สิบแปดอะก็ยังยังยังร้องได้ดีอยู่แล้วก็เพลงของแอนอรดีที่เอามาร้อง <coughs> เอามาเต้นก็ยัง ประทับใจประทับใจยังฟังเสียงแล้วมัน เหมือนมีมนต์แล้วก็อยากฟังแล้วฟังอีก นี่คือสี่ข้อหลักๆที่ น้องอิงยังปังยังดังและยังมี คนดูคนชมทำให้วงสาวน้อยมีงานจ้าง อยู่เรื่อยๆนะครับ บอสโจก็ทำโซเชียลไม่หยุดปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทำโซเชียลเกี่ยวกับน้องมากนัก ไปไปเรื่องรถแห่ไปเรื่องเอ่อ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ซะมากกว่า บอสโจรู้ว่าน้องมี แอดมินหลักที่คอยถ่ายพื้นฐานจากแอดมินช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วส่วนบอสโจนานๆก็จะกลับมาทำคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับน้องสักครั้งหนึ่ง นี่แหละครับจุดแข็งของน้องอิงเดี๋ยวโอกาสคราวหน้าจะเล่าจุดอ่อน ที่ ทำไมมันจะปีนระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งไม่ได้ทำไมเพลงยังไม่ถึงร้อยล้านวิว คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังเขาเรียกจุดอ่อนจุดที่ต้องพัฒนาจุดที่จะต้องไป ลุงวิเคราะห์จาก การอยู่ในโลกโซเชียลมาประมาณหนึ่งแล้วก็เอาข้อมูลจากโลกโซเชียลมาวิเคราะห์ให้ฟังนะ ใครอยากติดตามก็เม้นมาส่วนใครคิดว่าน้องกระแสจะไปถึงไหนอย่างไรก็เม้นมาบอกลุงด้วยคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย